กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ กิจกรรมใหม่ได้เข้ามาไฉไลอีกแล้ว นั่นก็คือ The Ultimate Draft นะครับ อันนี้จะมีพวกไอคอนเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยถ้าเรา draft อย่างเงี้ยเราก็ draft ไปเลยนะครับมูลค่าสูงสุด 300 ล้านล้านอ่ะ นะครับก็ draft ไปให้มันครบ 11 ตัวนะครับแล้วก็มาเปิดนะครับนี่มาเปิดถ้วยอัคนีตรงเนี้ย นะครับเพื่อเอาไปแลกนะครับไปสุ่มหนึ่งครั้ง หรือใครจะเอาถ้วยอัคนีมาแลกในนี่ก็ได้ครับ กดแลกเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเอามาแลกอย่างนี้ก็ได้นะครับมาวันนี้ก็ได้จัด 1 ชุดนะครับ 10,000 บาทนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องก๊อตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับน้องชายมาครับมามันหนึ่งคลิกเนี่ยมันการันตี 4 อันอยู่ละ โอเคเราได้มาทั้งหมด 50 นะครับ เราได้มาทั้งหมด 50 ถ้วยอัคนีอัคคีสัตว์แสง เราได้มาทั้งหมด 50 ถ้วยอัคนี เอาจริงๆอ่ะมันมีอยู่ 3 เราเท่ากับว่าเรากดมาเมื่อกี้เราได้มา 47 นะครับ กดมา 10,000 ได้มา 47 ถ้วย นะครับ ขออนุญาตนะครับแลกอันนี้ 2 อันนะครับ 1 นะครับ 1 แล้วนะครับ เราจะแลกอันนี้นะครับ 2 อัน นะครับ ปาบเข้าให้ โบบะ โบบะเน่ มาครับคุณผู้ชมเรามาดูว่า 1 ชุดเนี่ยเราจะได้ M ประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้ก็มีอยู่ 708 แล้วกันนะ 708 ป๊าบ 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 โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ได้ M มาประมาณ 18 ล้านล้านนะ 1 ชุดนะ 1 ชุด 10K อ่ะ 10,000 อ่ะได้มา 18 ล้านล้านโอ้โหใช้ได้นะ กิจแบบว่าเงินเยอะจัดอ่ะมานะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่กดได้จากที่เราสุ่มเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันออก CU 8 อะไรไปก็คุ้มนะอันเนี้ย นะครับ ถ้าออก CU 8 อะไรไปก็โบ๊ะบ๊ะเลยอ่ะ บอกแค่นี้แหละ อ่ะ24 EP โอ้โห เซเมโด8ก่อน โอ้โหนึกว่าเจ้าคันเซโลอ่ะ มาครับคุณผู้ชมเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าได้เจ้าคันเซโล24 EP นะ ถ้าใบนี้เป็น CU บวก8นี้อย่างคุ้มเลย ผมบอกเลยแบบบึ้มบั้มอ่ะนะครับ อันนี้มันเป็นการ์ดที่ได้มาจากอันนั้นไง อ่ะ ใครอ่ะ เอาบวก8ไปก่อน บวก8ไปก่อน มาครับคุณผู้ชม นี่คือใบทีเด็ดละ นี่แหละคือใบทีเด็ด top 50 top 50 top 50 icon icon top price อีตื่นเต้นว่ะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ ขอให้คุณรู้ว่าความจุกรู ขึ้นอยู่กับจู้จุกรา เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอใบแรกคมๆก่อน ใบแรกคมๆก่อนเลย ใบแรกคมๆ เอ๊ะ ใครอ่ะ ยาย่าตูเล่เหรอ คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เฮ้ย เมื่อคืนฝันดีหน้าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี เฮ้ย อะไรอ่ะ มา ลุ้น ขอกุลิต ขอกุลิต กุลิตไอคอน ได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ เฮ้ย รองเท้าสีดำว่ะ มันดำหมดหรือเปล่า เฮ้ย รองเท้าสีดำอ่ะ คนดู เฮ้ย ขามันดูใหญ่อยู่นะ เอาตำนานดำทุกตัวเหรอ แง้มก่อนเหรอ ฮะ เปเล่เหรอ ลูนี่ เฮ้ย ยาย่าอีกวะเนี่ย อุ้ยดูผิวดิ โรนัลดินโญ่เปล่าวะ ฮะ เฮ้ย กุลิตเปล่าเนี่ย เนี่ยท่ายืนกุลิตเลยเนี่ย ดูค่าพลังก่อนไหมอะ ฮะ โอ้ใครเนี่ยเอาไปเลย โอ้ใครอะ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็จุมาแอบเปิดนะครับ ID ของ jujija เองนะครับผมอยากได้อะนะมันไม่ไหวแล้วนะครับมาเลยจัดเลยแล้วกันนะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท ID jujija Gamer นะครับมาครับ ID jujija Gamer 10,000 บาท มาครับคุณผู้ชมก็ผมก็ได้ไปทั้งหมด42ถ้วยนะ ผม ไม่รู้ว่าผมอยากแลกเป็นไอคอนนะครับผมขอไอคอน2อันแล้วกันนะ ผลมันจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าผมขอแล้วกันนะครับขอเป็นไอคอนนะครับทั้ง2อันแล้วกันเดี๋ยวไปรับของก่อนนะจ๊ะก็ผมได้ M มาทั้งหมด 18.4 ล้านล้านนะครับก็ร่ำรวยมั้งนะครับมีการ์ด3ใบอะ โอ้โห นะครับมา มันมีการ์ด3ใบอะนะครับไอใบนี้5 ถึง 8ถ้าเกิดว่าแบบคลิกๆไปแล้วมันออก CU บวก8อะไรอย่างนี้ก็คุ้มนะครับถ้ามันเป็นไปได้นะ อ้าว CU เอาบวก8ไปก่อนครูตัวบวก8ได้ไหม คุณผู้ชมครับมาครับเหลือ2ใบสุดท้ายที่ผมเลือกมาเป็นไอคอน นะครับเป็นไอคอนนะครับมาครับ เราจะสู้ชีวิต นะครับมาขออนุญาตให้สีภรรยาเปิดแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดใบแรกให้เขาก่อน ขอสวยๆขอกุลิตขอโด้อ้วน ให้เบิ่มบั้ม ซัมเบ้ พร้อมแล้วกดได้เลย โอเคครับไป ลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุ้น ขออนุญาตลุ้นครับ
อืม
ดูครับ
ไม่มีขา
มีสิ คนอะไรไม่มีขาล่ะ เฮ้ยโอ้โห ผิว
ขาเรียวขนาดนี้
ดูผิวดิ
ขายาวมาก
เฮ้ยเปเล่เหรอ
ขายาวมาก
เปเล่หรือเปล่า เปเล่หรือเปล่า ใช่ไหมน่ะ อะไรอ่ะส่งบอล124เฮ้ยเปเล่เหรอ เอาดีๆว่ะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ความเร็ว132เปเล่ เปเล่หรือเปล่า เปเล่หรอ เฮ้ย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราได้เปเล่นะครับบารมีเมีย นะครับเดี๋ยวเหลืออีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เมียจัดการนะครับว่าใบนี้จะเป็นตัวอะไร นะครับเมื่อกี้เป็นเปเล่เปใจเปชมัยเปเล่แล้ว รอบนี้ขอเป็นเล่เปเล่ใจโดอ้วนอานงอานายได้หรือไม่ ขอเถอะครับ ขอเถอะครับมาครับนี่คือใบที่สอง ขอกุลิตได้ไหมนี่ อยากได้กุลิตจังเลย หรือว่านักเตะ อินเตอร์ก็ได้มัดธงมัดเท มัดเทมัดธง มัดถิงมัดถัง
ไม่มีขา
ขาอยู่ไหนอ่ะโอ้อยู่นี่นี่ โอ้โหขาโอ้โหใครวะน่ะ
ขาอ้วนขนาดนี้
โอ้โหใครอ่ะ ใครครับเนี่ย ใครน่ะ กองหลังเหรอ ฮะ กองไหนนี่ ไม่
เป็นชุด
อยู่ตรงไหนอ่ะ ส่งบอล117กองหน้าหรือเปล่าวะ กายภาพ119ใครวะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณดู ลุ้นไปด้วยกัน ร้อยอะไรอ่ะ เฮ้ย130ใครอ่ะ ใคร นี่หัวหลิมหลิมน่ะ อุ้ยอุ้ย
อืม
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือผลประกอบการนะ ดูดิ โดวันอานาย กับเปเล่ โอ้ my god คุณพระขนคิงลุกครับคุณผู้ชม เฮ้ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคน